เชิดชูศาสตร์ศิลป์ท้องถิ่นสัตว์ธรรมเด็กดีก้าวหน้าพัฒนาไทยแลนด์ 5.0 กราบเรียนท่านประธานท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านค่ะ พวกเราการแปรรูปอาหารอร่อยเด็ดเห็ดสวรรค์โรงเรียนบ้านนาผาย สถานศึกษาที่ 12 เขื่องใน 5 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1
ดิฉันเด็กหญิงอลิสาคำทา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงไทยการศรีวัยชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนิชานันท์หมื่นหาวงศ์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
การแปรรูปอาหารอร่อยเด็ดเห็ดสวรรค์คืออะไร
อ๋อ คิดออกแล้ว การแปรรูปอาหาร เป็นการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประสิทธิผลสู่การสร้างโอกาสพัฒนาคุณภาพ โรงเรียนบ้านนาผายได้ดำเนินการเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้า และนำเห็ดนางฟ้ามาแปรรูปเป็นอร่อยเด็ดเห็ดสวรรค์เพื่อเป็นการสร้างความรู้ฝึกทักษะอาชีพ และเป็นการสร้างรายได้เสริมให้แก่ผู้เรียนค่ะ
น่าสนใจจัง เมนูอร่อยเด็ดเห็ดสวรรค์ค่ะ แล้วเธอมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอีกไหมล่ะ
มีสิคะเพื่อน
งั้นเธอลองนำเสนอให้ผู้ชมดูหน่อยได้ไหม
ๆ ได้เลยค่ะ จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อเป็นการจัดการเรียนรู้โดยฝึกปฏิบัติจริงจากการแปรรูปอาหาร 2. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ประสบการณ์ในการนำไปพัฒนาประกอบอาชีพ 3. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ทักษะในการเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้า 4. เพื่อเป็นการสนับสนุนกิจกรรมโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนค่ะ
ว้าวว้าวว้าว อร่อยเด็ดเห็ดสวรรค์ค่ะ
กระบวนการผลิตผลงานขั้นตอนการดำเนินงาน 1. ประชุมคณะครูเพื่อเลือกซื้อก้อนเพาะเชื้อเห็ดนางฟ้า และออกแบบการทำโรงเพาะเห็ดนางฟ้า 2. เตรียมโรงเรือนเพาะเห็ดนางฟ้าให้พร้อมใช้งาน 3. สั่งซื้อก้อนเพาะเชื้อเห็ดนางฟ้าจำนวน 200 ก้อน 4. นำก้อนเพาะเชื้อเห็ดนางฟ้าไปจัดวางในโรงเรือน 5. แบ่งหน้าที่การรับผิดชอบดูแลโดยการรดน้ำเห็ดนางฟ้าเป็นประจำทุกวันวันละ2 ครั้ง 6. เมื่อเห็ดนางฟ้าเริ่มออกดอกให้เก็บแล้วนำไปแช่ตู้เย็น เพื่อรอการนำมาประกอบอาหารการแปรรูปหรือการจำหน่าย
ไม่เมารักแต่ก็ยังคงเมาเห็ด เข้าไปเด็ดดอกงามตามโรงเพาะ ทั้งจ่ายแจกสกัดแปรรูปต่อ ไม่ย่นย่อสู้ทั้งวันยันค่ำคืน มาเด้อค่ะเก็บเห็ดซอยกัน วัตถุดิบในการแปรรูปอาหารอร่อยเด็ดเห็ดสวรรค์ล่ะมีอะไรบ้าง
วัตถุดิบการแปรรูปอาหารมีดังนี้ค่ะ 1. เห็ดนางฟ้า 800 กรัม 2. ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ 3. น้ำตาลทรายแดง 2 ช้อนโต๊ะ 4. งาคั่ว 5. น้ำมันพืช
แล้วขั้นตอนการทำเห็ดนางฟ้าล่ะทำยังไง งั้นเรามาฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ การแปรรูปอาหารอร่อยเด็ดเห็ดสวรรค์ 1. นำเห็ดนางฟ้าปริมาณ 800 กรัมมาทำการฉีกให้เป็นฝอยขนาดเล็ก 2. นำไปผึ่งให้หมาดๆ 3. ตั้งกระทะไฟปานกลางใส่น้ำมันพืชเล็กน้อย ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากัน 4. นำเห็ดไปทอดในกระทะจนกระทั่งเห็ดเหลืองกรอบแล้วพักทิ้งไว้ 5. โรยงาขาวคั่ว 6. ตักใส่ภาชนะหรือบรรจุภัณฑ์ที่เตรียมไว้ น่าสนใจจัง เมนูอร่อยเด็ด เห็ดสวรรค์มาเลยมาเลยค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. นักเรียนโรงเรียนบ้านนาผายมีความรู้ทักษะในการเพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้า และการแปรรูปเห็ดนางฟ้า 2. นักเรียนโรงเรียนบ้านนาผายใช้จ่ายอย่างประหยัด และดำรงชีวิตอยู่ด้วยความพอเพียง 3. นักเรียนโรงเรียนบ้านนาผายมีรายได้เสริม จากการ เป็นเงา น้ำเห็ดนางฟ้า และเห็ดนางฟ้าอร่อยเด็ดเห็ดนางฟ้า ไปจำหน่าย พวกเราขอจบการนำเสนอการประกวดเมนูอาหาร เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ